เกรท วรินทรไปไม่เป็นแฟนเก่าแซวจำหน้าไม่ได้ หลังจากที่จบความสัมพันธ์ไปเมื่อกลางปีที่ผ่านมา โดยทั้งพระเอกหนุ่มเข้ม เกรท วรินทรและแฟนสาวคุณหมออร ที่คบหาดูใจกันมา 3 ปี ต่างยืนยันว่าจบกันด้วยดี พร้อมยังบอกว่าเป็นพี่น้องกันสบายใจกว่า หลังจากนั้นความสัมพันธ์ก็เงียบๆหายไป จนกระทั่งล่าสุดพระเอกหนุ่มได้โพสต์ภาพของตัวเองในร้านทองของครอบครัว และเขียนแคปชั่นว่า เฮ้ย ผมเริ่มยาวแล้วแหละ แฮชแท็ก กลับบ้านประจำปี แฮชแท็ก กลับบ้านเติมพลังใจ แต่ไม่เติมพลังเงิน แฮชแท็ก แม่ไม่ให้ แฮชแท็ก ซื้อทองต้องเจ๊กุ้ง ก่อนที่อดีตแฟนสาวอย่างหมออรจะเข้ามาแซวว่าผมยาว คือจำหน้าไม่ได้เลย โดยหนุ่มเกรทก็ได้เข้าไปเม้นตอบว่าผมบางแล้วด้วย พร้อมอิโมจิหัวเราะ หยอกเอินไปมาในฐานะพี่น้อง น่ารักไปอีก